เฮ้ยหนังสนุกมากเลยอ่ะขอบใจนายมากนะที่มาดูเป็นเพื่อนอ่ะ
ไม่เป็นไรนะก็ถ้าวันหลังอ่ะแพรชอบดูหนังแนวเนี้ยแพรบอกก้าวได้นะเดี๋ยวก้าวดูเป็นเพื่อน
อย่างนี้แฟนนายก็ไม่เข่งฉันแย่สิ
แฟน ก้าวยังไม่มีแฟนนะ
ถ้าบอกว่าโสดงั้นเหรอ แล้วเอาพี่เคที่ไปไว้ที่ไหนวะเนี่ย
เอ้ยพี่แกที่เนี่ยนะอำกันปะเนี่ย ก้าวอ่ะไม่ใช่นักขุดทองนะ แหม ว่าแต่แพรเธอแฟนไม่อยู่อย่างเงี้ยคงเบื่อตายเลยสิ
แฟนแฟนเราเนี่ยนะ
ก็แอมไงแฟนแพรไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้โลกเขาเปิดกว้างแล้วนะไม่ต้องอายหรอก
เอ่มนี่ใครบอกนายมาเนี่ยเราไม่ใช่เลสเบี้ยนนะจะบ้าเหรอ
อ้าวก็พี่เคที่
นู่นไง แฟนสาวของเธอมานู่นแหละ น้องแอมอะ
เออเออช่างเถอะว่าแต่ก้าวอ่ะมีที่อยากพาแพรไปนะอยู่ใกล้มอนี่เอง ก้าวอ่ะเพิ่งได้ไปมาก้าวคิดว่าแพรอ่ะก็น่าจะชอบนะไปก่อนกลับหอไหม
อืมที่ไหนอ่ะ โหนึกว่าที่ไหนที่แท้ที่นี่นี่เอง เราอ่ะเคยมาตั้งแต่ตอนสมัยยังเป็นเด็กๆอ่ะ ตอนนั้นนะเรางองแงจะเข้าที่นี่ก่อนจะไปทะเลทุกทีเลยอ่ะ ว่าไปแล้วก็ ไม่ได้มานานแล้วอ่ะทั้งทั้งที่อยู่หน้ามอแท้
เอาหน้าลองเข้าไปก่อนเดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะแล้วนะ เดี๋ยวก้าวไปซื้อตั๋วให้ก่อนนะ
ๆอืม Can I help you?
Oh, hi. Uh, yes, I'm looking for Bangsaen Beach.
Oh, it is easy. Go to the road and then take a car directly to this way. You can see the beach in the front.
Oh, thank you. Your English is really good.
Welcome. Have a nice trip.
Thank you. Bye-bye.
Bye.
โห พี่แพรเก่งนะเนี่ย พูดภาษาฝรั่งได้ขนาดนี้เลยเหรอก้าวเพิ่งเคยได้ยินเอง
เมื่อก่อนอ่ะเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนี้หรอกแต่เราเรียนอ่ะเราก็มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติเยอะอ่ะก็เลยต้องฝึกพูดไว้อืมก็เลยพูดได้ บ้างอืม ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเถอะ
โอเค
เฮ้ยก้าวดูดิ
เออน่ารักดีนะ
เออน่ารักอ่ะ
ไหนแพรอยู่เฉยๆสิ
สวยอ่ะ
เออแพรทำไมแพรถึงอยากไปประเทศอังกฤษล่ะเห็นว่าอยากได้ทุนทุนอะไรอ่ะ
อืมทุนเหรอ จริงๆแล้วที่คณะของเราอ่ะมันก็มีอยู่หลายทุนนะ ตอนเนี้ยเราก็กำลังดูดูอยู่อ่ะ อืมแต่ที่เราอยากได้ทุนอ่ะก็เพราะว่าถ้าได้ทุนมาก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของที่บ้านได้ด้วยแล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าได้ทุนไปเรียนต่างประเทศอ่ะจบมายังไงก็มีงานดีๆทำ
อืมก้าวว่ามันก็ดีนะ
โห สวยจัง
ดีจังเลย ก้าวเองอ่ะ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าจบมาจะทำอาชีพอะไร พ่อแม่ก้าวอ่ะก็บ่นก้าวอยู่บ่อย
นายก็ถ่ายภาพสิ เราเห็นทีไรนายก็ถือกล้องอยู่ตลอดเลย เราว่านายคงไม่รู้ตัวว่าชอบถ่ายภาพมากแค่ไหนอะ
ๆไม่ไหวหรอก เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ถ่ายภาพกันทั้งนั้นเลย แถมอินเทอร์เน็ตนะ ก็มีช่างภาพเก่งๆ ก้าวเองอ่ะ ไปสู้เขาไม่ไหว
เราว่า เรื่องของการถ่ายภาพอะ มันเป็นมุมมองเฉพาะบุคคลนะมันไม่มีใครลอกเลียนแบบใครได้ แล้วคนน่ะเขาก็ยังอยากเห็นภาพสวยงามใหม่ๆเสมออะ
กว่าก้าวเองอ่ะจะได้งานแต่ละชิ้น ก็คงอดตายอย่างแน่นอนแหละ จะต้องไปสมัครเป็นนักข่าวหรือศิลปิน แม่ก้าวอ่ะคงไม่ยอมก้าวแน่ๆ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
เออ แม่แพรเองอ่ะ เขาบ่นเรื่องความฝันของแพรบ้างไหม
จริงๆแล้ว เราเอง ก็มีความฝัน ที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษเก่งๆเพื่อได้ทุน เพราะว่า แม่เราอ่ะทิ้งเราไปตั้งแต่เรายังเด็ก ย่าเราบอกว่า แม่เราเปิดร้านขายอาหารอยู่ที่นั่น เราเลยอยากไปตามหาแม่ เราอยากเจอแม่สักครั้ง แม้ว่าท่านจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกขนาดไหนอะ แต่อย่างน้อย เราก็อยากให้แม่อยู่ใกล้ๆเรา เหมือนที่เธอมีแม่อยู่ข้างๆคอยยืนมองความสำเร็จของเธอ
ท่านเองอ่ะ ก็คงรอพบแพรอยู่อย่างแน่นอน ส่วนตัวก้าวเองอ่ะ ถึงก้าวอ่ะ จะมีแม่นะ แต่ก้าวเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลย ว่าจะทำไงให้ประสบความสำเร็จ ไม่กล้าแม้แต่ฝันเลยด้วยซ้ำ
ก็แค่นายทำลงมือทำแล้วก็ทำ เราเชื่อว่านายอ่ะจะเป็นช่างภาพมืออาชีพในอนาคตแน่นอน
พวกโรคจิต ที่ชอบแอบถ่ายสาวๆเนี่ยนะ
เขาบอกว่า ช่างภาพอ่ะ จะมีดวงตาที่แสนพิเศษ เพราะเขาอ่ะ จะมองเห็นภาพที่น่าหลงไหลและงดงามที่สุด ที่ช่างภาพคนนั้น จะบันทึกภาพอันนั้นเอาไว้ เฮ้ยนี่นายมาล้อเลียนเราเหรอ
เปล่านะแพรก็แพรบอกก้าวเองนี่ว่าให้ก้าวอ่ะเรื่องทำตามความฝัน สักวันอ่ะก้าวจะเป็นช่างภาพที่มีชื่อเสียงให้ได้เลยนะ และต่อจากนี้ไปอ่ะ ดวงตาของก้าวอ่ะ ก็จะมีไว้เพื่อจ้องมองสิ่งที่น่าหลงใหลและงดงามที่สุด เท่าที่ก้าวเองอ่ะอยากบันทึกภาพเหล่านั้นเอาไว้เลยนะ แพรเองอ่ะ ก็ต้องไปพบแม่ให้ได้ล่ะ
อืม
และนั่นก็เป็นคำสัญญาของเราสองคนที่มีต่อกัน ผมจะพิสูจน์ให้เธอเห็น จนวันหนึ่งที่ผมคิดว่าพร้อมแล้ว และอยากจะเซอร์ไพรส์เธอ
เฮ้ย นี่มันรูปที่ก้าวแอบถ่ายแพรที่หอสมุดนี่ แหมก้าวช่วงนี้นี่หายหน้าหายตาไปเลยนะ พี่โทรหาก็ไม่ค่อยรับ ไม่รู้หรอว่าพี่คิดถึงเรามากแค่ไหน
ก็ช่วงเนี้ยก้าวอะเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยพี่ทำสารคดีอะครับ
อืม
เนี่ยตั้งใจจะ turn pro แล้วผลงานพวกเนี้ยก็จะส่งเข้าประกวดด้วย ก้าวเองอะก็เพิ่งกลับมาจากเกาะ ทำมือถือตกน้ำแต่วันแรกเลยครับ เนี่ยก็เลยติดต่อใครไม่ได้สักคนเลย
ฮะ นี่อย่าบอกนะ ว่าก้าวยังไม่ได้เจอกับแพรเลยอะ หูยทำแบบนี้เดี๋ยวเขาก็งอนเอาหรอก เดี๋ยวเขาจะคิดเอานะ ว่าก้าวอะไม่ได้ชอบเขาแล้ว
ไม่หรอกพี่ คือแพรเองอ่ะเขามีความฝันที่อยากสอบชิงทุนไปประเทศอังกฤษของเขาหน่อยพี่
อ๋อ
ก้าวอ่ะก็ไม่อยากไปกวนเขาอยากให้เขาอ่ะทำตามความฝันของเขาให้สำเร็จก็เท่านั้นเอง
อืม หูย รูปนี้นี่แพรสวยมากเลยนะก้าว My first time อย่าบอกนะก้าว ว่า My first time หมายถึงเป็นรูปแรกที่ก้าวแอบถ่ายรูปแพรอะ หูย พี่ว่านะ น่าจะตั้งชื่อว่า My first love มากกว่า น่าจะเหมาะกว่าเยอะเลย
แหมพี่ก็แซวเกินไป ภาพเนี้ย แพรเองอ่ะยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ ก้าวเองอ่ะอยากจะเซอร์ไพรส์แพรเขาน่ะ
อืม อ้าว แล้วแพรไปไหนอะ ไม่ชวนเขามาตัดริบบิ้นด้วยเลยเหรอก้าว
ก้าวเองอ่ะก็ตั้งใจอ่ะอยากจะเซอร์ไพรส์เขาแหละ แต่ไม่รู้จะพูดยังไงดีเพราะก้าวเขินน่ะ
ก็โทรไปหาเขาเลย ดูสีรูปนี้นี่สวยมากเลยเนาะ
นี่ก้าว
อ้าวแก้วแอมไปไหนมาเนี่ย
นายมัวทำอะไรอยู่อ่ะ ติดต่อนายไม่ได้เลย
พอดีมือถือเราพังน่ะส่งซ่อมอยู่น่าจะได้วันนี้นะเออพรุ่งนี้ชวนแพรมาดูนิทรรศการของเราด้วยนะ
นี่ก้าว ตอนเนี้ยแพรกำลังจะไปอังกฤษ แพรได้ทุนไปเรียนที่อังกฤษ แล้วที่บ้านแพรจะมารับแพรที่หอเพื่อไปสนามบิน แล้วเนี่ยติดต่อนายไม่ได้เลย เราเลยต้องมาหานายที่เนี่ยเนี่ย อ้าว
แพ้แพ้ แพ้ เดี๋ยวแพ้ แพ้ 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 อย่าเพิ่งไป
เก้า ทันไหมอะ
แพ้ แพ้จากก้าวไปแล้ว
เก้า
ฉันรู้นะ ว่าตอนเนี้ย เธอกำลังทำตามความฝันของเธอให้สำเร็จนะ มันก็ยากที่จะทำใจนะ แต่ตอนเนี้ย ฉันได้ทุนแล้ว แล้วก็ หวังว่าไปอังกฤษแล้วอ่ะ จะโชคดีตามหาแม่เจอแบบที่คิดไว้นะ แล้วก็ ฉัน ต้องทำงานต่อใช้ทุนที่นู่น ไม่รู้ว่า เราจะได้เจอกันอีกไหม แก้วบอกว่า นายกำลังจะจัดงานแสดงเหรอ เราอยากไปดูมากเลยอ่ะ เราอยากไปดูว่า มันจะมีอะไรที่สวยงามในสายตาของเธอ ที่จะถูกถ่ายทอดออกมาบ้าง ถ้าโชคดีอ่ะ คงมีเราในนั้นสักภาพนะ ขอบคุณ สำหรับสิ่งดีๆที่ มีให้กันนะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วย เราคงคิดถึงนาย นายอย่าลืมทำตามความสัญญาของเราด้วยนะ ลาก่อนนะ คิดถึงเราบ้างนะ
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ผมก็ไม่ได้รับการติดต่อจากเธออีกเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไร หรือว่าเธอ จะลืมผมไปแล้วนะ
เรียกเราว่าแพรก็ได้ นายนี่เอง นึกว่าใคร
นี่เธอสองคนรู้จักกันแล้วเหรอ
แฟน แฟนเราเนี่ยนะ คิดถึงเราบ้างนะ
อ้าว ก้าวตากล้องรูปหล่อมาแล้วเลย
อ้าวสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้าครูมีคนแนะนำจะให้รู้จักค่ะ เอามาสิลูกออกมาสิอ่า วันนี้น้องแก้วค่ะ เป็นนักพัฒนาบุคลากรค่ะ อ่า อีกคนนึงค่ะ คนนี้น้องแอมค่ะ เป็นนักเขียนชื่อดังค่ะ รู้จัก
เฮ้ยเป็นไงเนี่ยไม่เจอตั้งนานคิดถึงจังเลยวะ
นั่นดิสบายดีเปล่า
เออสวัสดีปะเนี่ยเฮ้ย
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ ขอโทษทีนะคะ พอดีว่าหนูติดสอนอยู่หนูก็เลยมาช้าค่ะ
พี่เพิ่งจบจากอังกฤษค่ะ แล้วก็มาใช้ทุนมหาวิทยาลัย
ผมรู้จักเธอครับ รู้จักดีกว่าใครเลย
อ่ะรู้จักกันแล้วเหรอ
ครับ เธอคือสิ่งที่น่าหลงใหลและงดงามที่สุด เท่าที่ช่างภาพคนนี้จะอยากบันทึกภาพเอาไว้เลยครับ ในชีวิตของเราจะมีโอกาสสักกี่ครั้ง ที่จะได้แก้ไขเรื่องราวต่างๆในชีวิต ขอเพียงกล้าที่จะทำ เชื่อมั่นในตนเอง เพียงเท่านี้ ทุกสิ่ง ก็จะเป็นจริงได้เสมอ ความรักก็เช่นกัน